สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ พบกับเนาะ Kitsadagoodcar ของเราที่เดิมนะคะ วันนี้เจอนุ้ยกับพี่เดือนนะคะเดี๋ยว bye bye อากาศร้อนๆอย่างนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เรามานำเสนอคันแรกก่อนเลย
ค่ะบ๊ายบาย ค่ะ อ่าฮะ
เอาคันไหนดีพี่เดือนเลือกเลย
เอาคันไหนดี เอาตู้เย็นก่อนละกันตู้เย็นฝั่งนี้
อ่ะเดี๋ยวเรามานำเสนอตู้เย็นเลยค่ะ ตู้เย็นจะเป็นตัว
ค่ะ
Revo เนาะ
Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้ Revo ปี
ใช่
2019 เนาะ ตัวนี้เครื่อง 2.4 นะคะ ตัวนี้ Hilux Revo ปี 2019 ใหม่เลยนะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ใหม่มาก ตัวเดียวกันในโชว์รูมเลยนะตัวนี้ออกมาแทบจะไม่ได้วิ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
ปี 2019 เครื่อง 2.4 นะคะ ราคาพิเศษเลย
ราคา 549,000 เท่านั้นเนาะ
549,000 บาทนะคะตัวนี้ตู้ใหม่เลยนะ ตู้ของคูเวนะคะ ตัวนี้เนาะ มีความสูงของตู้อยู่ที่ 180 นะคะ 180 เซนติเมตรนะคะ ความสูงภายในอยู่ที่ประมาณ 165 นะ
ใช่
165 ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะวิ่งได้เลยนะ
ใช่
ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ
เราต้องบอกก่อนพี่เดือนว่าเราอะไม่ได้มีแค่ตู้เย็นตู้เนี้ยคันเนี้ยคันเดียว
ค่ะ เรามีเยอะมาก
จริงๆแล้วเรามีตู้เย็นจริงๆ 30-40 คันแต่เรามานำเสนอคันนี้ให้
ใช่ค่ะ
1.80 เมตรแต่ยังไม่มีคราบไม่มีอะไรเลย ไฟตัดหมอกครบนะคะ ไฟตัดหมอกมีแล้วเรียบร้อยเนาะสีก็เดิมๆนะ บอกก่อนว่าสีเดิมทั้งคันนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาดูกระบะ มาดูตู้ของเขา ตู้ก็ใหม่เอี่ยมเลยกริปเลยดูดิสภาพตู้คือแบบ ตู้ใหม่มากอะพี่เดือนคือจะบอกว่าเอาไปเนี่ยลูกค้าล้างทำความสะอาดนะ
ใหม่มากเลยค่ะ
เราจะล้างทำความสะอาดปล่อยให้ลูกค้าวิ่งใช้งานได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
นี่เลยนะ
เนาะ
เอาไปก็คือเนี่ยเสริมแหนบมาเรียบร้อยนะ
เสริมแหนบมาแล้ว
แหนบหลายเส้นเลยเนี่ยเกือบ10 เส้นเลย 7-8 เส้นเลยนะคะตรงนี้นะคะ
7 เส้น ใช่ค่ะ
เสริมแหนบมาเรียบร้อยนะจ๊ะตัวนี้บรรทุกหนักๆกันได้เลยนะคะ
เนาะ เสริมแหนบมาเรียบร้อย ใช่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็น ที่ยืนที่จับตัวเนี้ยเป็นสแตนเลสนะคะ บอกเลยทนทานมากนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดู
ตู้ได้มาตรฐานมากเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ เรามาดูด้านในให้นะคะ มาดูข้างในกันว่าใหม่ขนาดไหน ตู้เป็นตู้สแตนเลสนะคะ
ค่ะ
เป็นตู้สแตนเลสพวกนี้ติดลบแน่นอนพี่เดือน
ติดลบ 20 กว่าเลยค่ะตัวนี้
นะคะ ดูแอร์ดูคอมแอร์ทุกอย่างใหม่มาก
ติดลบเกิน 20 องศานะคะ ตัวนี้นะแช่ฟิตแข็งกันให้แข็งกระด้างไปเลยนะคะ
นี่
ตรงนี้นะให้แข็งเป๊กไปเลยนะคะ
แข็งไปเลยใครอยากได้ตู้เย็นที่ติดลบนะคะ เชิญเลยค่ะคันนี้นะคะ
เลยค่ะ
มาเห็นไหมคะ ดูเบาะหนัง นะคะ เบาะหนังจากโรงงานข้างในใหม่มากคอนโซลทุกอย่างยังไม่มีแบบรอยเลยอ่ะจะบอกว่า รถพร้อมใช้งานจริงๆ ไม่30,000 โลจริงๆนะคะ เกียร์ดู ไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้น นี่ตัวปัดวัดอุณหภูมิต่างๆนะคะ ไม่จริงๆเลยนะคะ ไม่แท้จริงๆอยู่ที่ 38,000 เนาะนี่ 30,000 กว่าโลจริงๆนะคะ ลูกค้าไม่ได้โกหกนะ ได้รถปี 19 รถใหม่จริงๆคันนี้
อ่ะ
มาค่ะ เรานำเสนออีกคันหนึ่งดีกว่าพี่เดือน
ได้เลยค่ะ
มาเรามานำเสนออีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งนะ
ใครที่กำลังมองหา Isuzu กระบะทึบ
กระบะก้านกล้วย
กระบะตู้ทึบ เอ๊ะมันเป็นยังไงกระบะตู้ทึบ
กระบะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระบะก้านกล้วย
ใช่ใช่
ก้านกล้วยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแต่ตอนนี้เราแจ้งรายละเอียดคันนี้ก่อน
ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็น Isuzu นะคะ ตัวนี้ D-Max นะคะ ปี 2016 นะคะ ตัวนี้เครื่อง 1.9 นะคะ เกียร์ธรรมดาเครื่อง 1.9 ปี 2016 ราคาพิเศษเลยสำหรับไลฟ์สดของเราก็คือ 399,000 บาทนั่นเองนะคะตัวนี้ใช่
เท่านั้นเองนะคะ
ที่สำคัญได้เป็นกระบะตู้ทึบกระบะก้านกล้วยเนาะกระบะก้านกล้วยข้อดีของมันคือยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน่นะคะ
ใช เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้พวกนี้ก็เหมือนเดิมปกติเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
ใช่ โดยทั่วๆไปคือรถมันก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ
ใช่
ไม่ต้องอธิบายเยอะไม่ต้องพูดเยอะก็ได้เนาะเพราะว่า D-Max ก็คือ D-Max นะคะ <laughs> นะไม่ต้องอธิบายเยอะเลยนะคะ ตรงนี้
มา กระบะก้านกล้วยต่างกับกระบะทึบยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ใช่
มาดูข้างหลังเลยดีกว่ามา เปิดได้ไหมเนี่ย มาค่ะคำว่ากระบะก้านกล้วยเนาะคือกระบะเขาจะทำเป็นสไตล์รถบรรทุก
นี่เลย ใช่
รถบรรทุกที่เป็น4ล้อใหญ่บรรทุกนะคะขนาดของเขาจะมีความกว้างกว่ารถกระบะปกติ
ทั่วๆไปกระบะเดิม
ใช่ กระบะเดิมๆที่มันคับแคบ
ใช่
มีช่องอะไรนะ
และที่สำคัญไม่มีซุ้มล้อ
ไอ้มุมล้ออะซุ้มล้ออะถูกต้อง
ใช่ไม่มีซุ้มล้อนะคะ
ตรงนี้เราไม่มีซุ้มล้อมีความกว้างขวาง
แล้วก็เรา ทำจากเหล็กอย่างดีเลยโครงเหล็กอย่างดีนะสแตนเลสอย่างดีเลย
ใช่ ดูโครงเหล็ก สแตนเลสอย่างดีไม่พอ
ตีมาใหม่เลยนะ
เรายังมีขั้นให้ด้วย
ตรงนี้แทบจะไม่เคยบรรทุกเลยนะ ตัวนี้เนาะบรรทุกได้เยอะแน่นอนนี่เป็นกระบะก้านกล้วยนะคะ ตัวนี้บรรทุกได้เยอะ บรรทุกนี่มีตัวนี้เขาเรียกอะไรตีนไก่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นของรองแบบสำหรับบรรทุกเลยนะ แบบของมันก็จะได้แบบไม่ลื่นไม่ไหลไงเวลาเราเบรกหรืออะไรเงี้ย
ใช
ตรงนี้มั่นจะช่วยได้นะคะ
เนาะตัวนี้เนาะ Isuzu
คล้ายๆกระบะสี่ล้อเล็ก
1. ใช่ 1.9 ราคา 399,000บาท
เป็นราคาพิเศษเลย
นะคะราคาพิเศษ
แหนบมานะคะ เสริมแหนบมาหลายเส้นมากตัวนี้8เส้นเลยนะบรรทุกกันได้เยอะๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน
อ่ะเดี๋ยวดูด้านในเลยตากล้องเปิดดูด้านในเลยนะคะเดี๋ยวเราดูก่อน
จ้ะ ตัวนี้ กล้องส่องเข้าข้างในเลย
นี่ตัวนี้มีล็อก เทคให้ลูกค้าเรียบร้อยเนาะคอนโซลทุกอย่างใช้งานได้อย่างดีนะคะแล้วก็เกียร์6 speed เนาะตัวนี้ ลองดูค่ะคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าที่ต้องการรถเอาไปขนของที่ต้องการรถที่มันขนาดมีความใหญ่กว่ารถกระบะตู้ทึบธรรมดาทั่วไปแนะนำคันนี้นะคะลูกค้าเนาะจะบอกว่าราคา 399,000 บาทผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะคะคันนี้ผ่อน 7,000 กว่าบาทเดี๋ยวเรามาสรุปให้อีกทีหนึ่ง
จ้ะ
เนาะมาค่ะ
เดี๋ยวเราดู ด้านหน้ากัน
ใช่บอกเลยว่าทั้งสองคันที่เรานำเสนอไปพี่เดือนเราไม่ได้มีแค่นี้
ชอบแบบไหน
เรามีเยอะมากลูกค้า request ได้
ชอบแบบไหนแบบแช่เย็นหรือว่าแบบบรรทุกธรรมดาเนาะ
ลูกค้าชอบแบบไหน นี้รีโวนะคะเครื่อง 2004 เนาะราคา 549,000 บาท
ค่ะ
เนาะจะบอกว่าปี 2019 นะคะ
ค่ะสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม
เนาะ
เครดิตดีกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคันนี้นะคะกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถที่0
ใช่
บาทได้เลยนะคะค่างวดก็จะตกอยู่ประมาณ 10,000 นะคะ
10,000 บาทเท่านั้นนะคะ
10,000 บาทนะคะ ค่ะ
เนาะและอีกคันหนึ่งค่ะพี่เดือน
อีกคันหนึ่งก็จะเป็น Isuzu นะคะ D-Max นะคะตัวนี้ปี 2016 เครื่อง 1.9 นะคะเป็นกระบะก้านกล้วยพร้อมหลังคาเลยนะคะสำหรับบรรทุกได้เลยนะคะบรรทุกได้หลายตันนะเกิน
ใช่
2 ตันขึ้นเลยนะคะตรงนี้แล้วก็ราคาพิเศษของคันนี้ก็คือ 399,000 บาทค่างวดจะตกอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 72 งวดนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเนาะก็ติดต่อเข้ามาหาพี่เดือนหาน้องนุ้ยนะคะถ้าจะจัดไฟแนนซ์หรืออะไรเอกสารก็ไม่ยุ่งยากเนาะ
ไม่ยุ่งยากเลยเราขอฝาก2คันนี้ตัวรีโวกับอีซูซุคันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันรอบเย็นอีกรอบนึงเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ